รู้สึกว่ากระแสข่าวนี้คนก็จับตามองแล้วก็บางคนก็ก็กลัวแล้วตกใจเหมือนกันอาจารย์ถ้าถามเรื่องความความเป็นไปได้แนวโน้มจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนยังไงคะ
ค่ะ ใจ ค่ะ
เขาเขาบอกว่ามากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอ้ถือถือว่ามากไหมคะในทางวิทยาศาสตร์มากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์
อ่า
ก็ผมว่ามากกว่าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดจะไม่เกิดก็ได้นะฮะ
อืม
อืม
อ่ะสม
อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอาจจะเป็นหนักเลยก็ได้ฮะไม่แน่
อืมทีนี้อาจารย์ครับปัจจัยในที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะเราเอาไอ้ส่วนของมนุษย์ก่อนหากมันจะเกิดมนุษย์เราควบคุมอะไรได้บ้างไหมคะให้มันไม่เกิด
ครับ ควบคุมที่ควบคุมไม่ได้แต่มนุษย์กำลังเฝ้าระวังได้ฮะ
อืมเฝ้าระวัง
คือใช้เอ ไอ detect ไอ้ sunspot ที่เป็นจุดดำๆที่อยู่บนดวงอาทิตย์นะฮะแล้วก็ทำนายเขาบอกว่าจะทำนายได้ประมาณก่อนหน้าจะเกิดเหตุประมาณยี่สิบนาที
ค่ะ
อ๋อยี่สิบนาที
ความแม่นยำล่ะคะอาจารย์
ใช่ว่าว่ามันจะว่ามันจะมีเรื่องพายุสุริยะอะไรพวกนี้ยี่ประมาณยี่สิบนาทีซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดเนี่ยก็ต้องเตรียมกันไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้ว เอ ไอนี่เชื่อเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนความแม่นยำ
เพราะว่า อ่าฮะ คือ เอ ไอ เป็นอย่างนี้ เอ ไอ เนี่ยมันมีหลายแขนงหลายศาสตร์หลายด้าน
ค่ะ
ค่ะ
เอ ไอ ที่เขาใช้คือ เอ ไอ ที่เขาเอาภาพมาเปรียบเทียบกันภาพจุดที่มันอยู่บนดวงอาทิตย์หลายๆจุดเกิดขึ้นหลายๆครั้งเอามาเปรียบเทียบกันว่าถ้าจุดมันใหญ่ขึ้นเหมือนคนเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยแต่ก่อนต้องใช้นักศึกษาแพทย์หรือหมอที่ต้องเป็นหมอที่แบบเก่งมากๆประสบการณ์เยอะมาถึง
ค่ะ
analyze ว่าคนนี้เป็นมะเร็งที่จุดนั้นจุดนี้หรือเปล่าแต่บางทีเดี๋ยวนี้พอส่องกล้องไปแล้วเอาภาพมาเปรียบเทียบด้วย เอ ไอ เนี่ยมันก็สามารถจะวิเคราะห์ภาพนั้นได้เลยว่าคนนี้มีแนวโน้มที่เป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
อืม
คือความแม่นยำมันสูงขึ้นแล้วก็ลดประสบการณ์ของมนุษย์ลงซึ่งตรงนี้อาจจะเอามาดู sunspot ตรงนี้ก็ได้ว่าเออถ้าจุดเปลี่ยนมาอย่างนี้ปุ๊บมันมีโอกาสที่จุดดำมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันจะเกิดอะไรเท่าไหร่ก็คงจะพิจิตกันได้
อืม
ก็จะได้มาวางแผนกันในโลกว่าเออถ้ามันล่มมันจะมีพายุสุริยะหรือพายุแม่เหล็กใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีผลกับพวกดาวเทียมแต่อินเทอร์เน็ตอย่าลืมมันไม่ได้ดาวเทียมอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันมี fiber optic ด้วย
อืม
นะไอ้ส่วนที่เป็น fiber optic มันก็ทำงานของมันไปถูกไหม
ค่ะ
ถูกป่ะแต่ส่วนที่เป็นดาวเทียมแล้วมันโดนในตัวพายุสุริยะทำให้มันมีปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะ down ได้ใช่ไหมซึ่งบอกว่าตอนนี้ที่แย่สุดก็คือ down เป็นเดือน
อืม
นะแต่ว่ามันคงไม่ down ทั้งโลกแบบดับหมดทั้งโลก
อ๋อ
เป็นไออินเทอร์เน็ต apocalypse อะไรเงี้ยแต่มันคงจะแบบ down เป็นโซนๆที่
ค่ะ
อืม
มันใช้ดาวเทียมแล้วก็มันคลื่นมันมีปัญหาอย่างบางทีเราดูบอลถ่ายทอดสดแล้วดาวเทียมมันมีปัญหามันยังขาดขาดหายติดติดขาดมันก็เราก็เคยเห็นนะนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมเรื่องปกติ
ทีนี้สัญญาณเตือนและการเฝ้าระวังนี่เราจะดูได้จากอะไรยังไงคะ
ก็ต้องให้นักวิทยาศาสตร์นาซาเป็นคนประเมินแล้วก็ติดตามข่าวว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้พวกนี้เกิดขึ้นหรือไม่นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยตกลง
อืม
fiber optic หรือผ่านดาวเทียมตัวไหนมากน้อยขนาดไหนวงจรมีวงจรสำรองหรือไม่อย่างไร นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันล่มจริงเนี่ยเราพึ่งอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมเยอะสมมตินะฮะ แล้วมันล่มจริงอย่างที่บอกเนี่ยมันจะเตือนได้ในเวลาใกล้มากๆเลยไม่กี่นาทีใช่ไหม
อืมค่ะ
ก็คงต้องเตรียมแผน B กันไว้ว่าถ้าเกิดมันมาจริงเนี่ยเรา จะมีชีวิตแบบออฟไลน์ได้ไหมอ่ะยกอย่างเลยวันก่อนเนี่ยเอาที่หนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แบงค์ล่มกันหมดเลยที่ตัว switching ตรงกลางอาจจะติดคิวติดปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในแบงค์เดียวกันเองเนี่ยคุณก็จ่ายได้
อืม
คุณใช้แบงค์เดียวกันเองหรือคุณไปกด เอ ที เอ็ม หรือคุณไปที่เคาน์เตอร์ก็ยังเบิกเงินได้
ค่ะ
หรือคุณมีเงินสดอยู่ที่มือ เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนการชีวิตในการดำรงชีวิตคุณว่าเอ๊ะสมัยก่อนเนี่ยคุณย้อนมา ยี่สิบ ปีมีอินเทอร์เน็ต ยี่สิบ ปีมีอินเทอร์เน็ต แล้วมนุษย์มันอยู่กันมาได้ยังไงอ่ะตั้งเป็นเป็นร้อยเป็นพันปีใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องมีอ่ะ อาหารสำรองคุณก็ cooking เองที่บ้านคุณมีเชื้อเพลิงคุณมีน้ำคุณมีอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ถึงขนาดพอขาดเน็ตแล้วจะตายกันหมดทั้งโลกแล้วไม่ คงไม่ใช่งั้นแต่ว่าธุรกิจธุรกิจต่างหากล่ะ
ค่ะ
ที่มัน rely on แบบ ออนไลน์มากๆอ่ะมันจะมีผลแน่นอนเพราะว่ารายได้ก็จะหดหายไป
อืม
อ
แต่ธุรกิจแบบ
อืม
า
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านแล้วมีคนมากินประจำเงี้ย
ไม่มี ไม่น่ามีผลอืม
ไม่เดือดร้อนเลย แต่ว่าอาจจะเดือดร้อนถึงว่าจ่ายเงินผ่าน
<chuckles>
คิว อาร์โค้ดไม่ได้ต้องเราขออนุญาตรับเงินสดก่อนจะทำก๋วยเตี๋ยวให้กินก็ต้องถามก่อนเอาเงินสดมาหรือเปล่า
<chuckles> กินเสร็จ
อ่าถ้าเกิด
ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายไม่ได้
ว่าบอก บอกว่าดีแบงค์ล่มแล้วไม่เอาเงินสดมาอาจจะบอกอืม นะอาจจะติดไว้ก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบคือมนุษย์อ่ะมันมีความฉลาด
ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องหาทางดิ้นหาทางหนีไปไม่ควรจะตื่นตระหนกจนจนเกินเหตุ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าถามว่าถ้ามันมาจริงๆนะมีพายุสุริยะจริงๆเนี่ยเรามองว่ามีผลอย่างอื่นไหมเครื่องบินมีผลไหม
ค่ะ
การโทรศัพท์ข้ามประเทศมีผลไหมอินเทอร์เน็ตอะไรคือเราต้องมองว่า
อืม
มนุษย์สามารถจะอยู่ในจุดที่ไม่มีการสื่อสารระยะเวลาหนึ่งได้
ค่ะ
ตอนนี้มันเสียนิสัยหมดแล้วคือมัน near real time หมดแล้วคือ คุณอยู่ที่ไหนในโลกคุณก็โทรศัพท์มาคุยกันได้ถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ผมขับรถออกมาจากบ้าน ผมบอกลูกผมว่าผมสามารถจะกดรีโมท
อา
แล้วผมอยู่อเมริกาเขากดรีโมทเปิดปิดประตูได้
เออใช่ๆๆ
ใช่ มัน คมันคุ้นชินไปแล้วอะค่ะอาจารย์
ถูกไหมถูกไหมคือแต่ถ้าเน็ตล่มมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าระบบที่เราใช้อยู่เนี่ย Hotmail Gmail โซเชียล โอนเงินจ่าย คิว อาร์ Code มันจะได้ตลอดแต่มันทำให้เราเสียนิสัยว่า
ค่ะ
ฉันอยากใช้เมื่อไหร่ฉันต้องใช้ได้เนี่ยอยากให้ท่านผู้ฟัง ไม่ต้องรอพายุสุริยะมาหรอกเอาเรื่องปกติทุกวันเนี้ย สักวันหนึ่งมันต้องล่ม
<chuckles>
ถ้ามันไม่ได้ล่มนาทีสองนาทีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ล่มเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่มีไว้เลยเนี่ยเราจะเดือดร้อนมากเลย
อะ
ใช
งั้นถามต่อแล้วทุกวันนี้เนี่ยระบบเอกชนหรือในในบ้านเรามีระบบอะไรรองรับถ้าหากจะมีการเกิดมีแนวโน้มที่จะเกิดพายุสุริยะจริงๆอาจารย์มีไหมคะ
่ ค่ะ
คือตอนนี้พายุสุริยะเนี่ยมันยังประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะ
ค่ะ
มันยังไม่เป็นวงกว้างยังไม่มีใครตื่นตัวกันมากนะแค่นักวิชาการมา
อืม
คุยคุยกันเป็นข่าวสองสามวันเงียบอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันยังไม่มีการคำนวณอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันเกิดแน่ละ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมานั่ง คุยแล้วว่าวงจรสำรองก็ได้ไหมเราส่งผ่านไฟเบอร์ออปติกไม่ใช่ดาวเทียมเลยไม่มีผล จากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตรงนี้ยังไม่มีใครที่จะตื่นขึ้นมาแล้วก็มาคุยเรื่องนี้กันสักคน
อืม
อืม
นะคือยังมีคนมีความเชื่อว่าโอ๊ยแค่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นบางส่วนในโลกเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขนาดฝรั่งเรียกว่า internet apocalypse นะ
ค่ะ
ก็คือถ้ามัน internet apocalypse จริงมันคือเหมือนวันสิ้นโลกวันสิ้นการสื่อสารโลกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันยังไม่ถึงขนาดนั้นมันยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม อืม แล้วจริงๆแล้วเนี่ย
อ่ามันก็เลยไม่มีใครเตรียมการแรงสิ้นตอนนี้เฉยๆอยู่เฉยๆกันปกติ
โอ้ แล้วแล้วแล้วควรจะต้องมาเตรียมการกันไหมคะ หรือว่าจริงๆสิบเปอร์เซ็นต์ก็ข้ามไปก็ได้
ผมว่าตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ยังไม่ต้องก็ได้
ตอนนี้ยังแต่ว่ามันเกิดปีสองพันยี่สิบห้าทราบใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะสองพันยี่สิบห้า
อ่าสองพันยี่สิบห้าก็ตอนนี้สองพันยี่สิบสามก็ปีหน้ามันน่าจะมีความคืบหน้าขึ้นมาอีกหน่อย
ที่คาดการไว้
อ
ละ
อ๋
ื
แล้วพอ
ม
อ
ปีที่มันจะเกิดจริงมันจะเป็นการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ว่าอะไรมันจะตรงสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยมันจะแรงสุดแล้วเขาว่างั้นก็ก็เรามาดูกันว่าถ้าปีนั้นมันมาเนี่ยโอ้คุณคิดดูดิเราคุยกันวันนี้กว่าจะถึงสองพันยี่สิบห้าอีกสองปีเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะขุดค้นใช้ เอ ไอ นะอะไรโอ้น่าจะไปไกลแล้วผมว่า
อ๋อ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะ
เนาะมันก็น่าจะมี
อ่า
อาจารย์อย่างที่ผ่านมาขอความรู้ที่ผ่านมามันเคยเกิดขึ้นไหม
เทคโนโลยี
ไอ้เจ้าตัวพายุสึ
โอ้ยเกิดประจำโซลาร์วินเกิดประจำ
อ๋อ แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้
การสื่อสารบนเครื่องบินก็มีปัญหาเกิดประจำบางทีเล่นเน็ต
อ่า
Wi-Fi อยู่บนเครื่องเล่นไม่ได้แล้วโอ้ยเกิดประจำเกิดหลายครั้งแล้วด้วย
อื
เนาะเกิดประจำแล้วเกิดมาหลาย
ม
อ่าแต่มันเกิดในระยะเวลาสั้นๆเกิดเป็นโซน
ครั้งแล้ว อ๋อ
อื ม
ๆอ่าไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเจอเราเจอเรื่องนี้มาบ่อยครั้งการถ่ายทอดผ่านดาวเทียมมีปัญหาอะไร
ค่ะ
เกิดมาหลายครั้งหลายคราอยู่แต่ว่ามันเกิดแบบไม่บ่อยนักแล้วก็ไม่นานนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่าโลกมันสามารถ
แล้วแล้วการที่จะเกิดในปี
recover กลับมาได้อ่า
ค่ะ ในปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าหากว่าเกิดเห็นว่ามันจะมันจะรุนแรงกว่าที่เคยเกิดมาก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะอาจารย์
เขาว่าเขาว่า
เขาว่า อืม
ปัจจัยเพราะอะไร
เขาว่ามันจะรุนแรงกว่าเขาแผลมันที่จุดที่มันดับหรือว่าพายุสุริยะที่มันประเมินขึ้นมาเนี่ยความเร็วลมอะไรของมันมันจะเร็วขึ้นมาก
อ๋อ มันมีปัจจัยของมันอยู่
สี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นแปดร้อยแล้วมาที่ผมอ่านนะนะ
ค่ะ
มันอาจจะมีเอฟเฟกต์ที่รุนแรงขึ้นมาถึงเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมา
อื
อ่า
แต่ทุกอย่างทั้งสิ้นทั้งหมดล้วนเป็นการคาดเดาของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น
ม ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครจะไปรู้อนาคตว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันจะหนักหนาแค่ไหนไม่มีใครกล้าออกมาฟันธงตอบได้ชัดเจนเพียงแต่ว่าเฮ้ยให้ aware กันไว้นะ
อืม
ว่าไอ้ถ้าไอ้นี่มันเกิดพวกเราจะไปยังไงกันนะแค่นั้นเอง
ค่ะ
อืม ก็ก็
คุณดูหัวข้อข่าวสำนักงานข่าวใหญ่ๆสิ
ค่ะ
น้อยมากถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะมากไม่ได้เป็น headline แบบ ซี เอ็น เอ็น มาเล่าชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่มีนะ
อ่าโอเค
อ่า ก็เป็นรายงานที่เป็นการ
อ่า
aware คือเฝ้าระวังขึ้นมาเท่านั้นเอง
ใช่ ข่าวที่ผมเห็นตอนนี้ดังๆนะที่น่าจะฮือฮานะคือข่าวมนุษย์ต่างดาวมากกว่า ที่ว่าไปเจอที่ไหนอะไรแล้วก็
<laughs> ค่ะ
มีวิดีโอคลิปมันเดินออกมาเดินอะไรอันนี้ผมว่ามันยังมันยังน่าสนใจมากกว่าตกลงต่างดาวมันมีจริงเปล่า
ค่ะ โอเค งั้นเราก็เราก็ถกกันเพื่อเป็นข้อมูล
ค่ะ
นะคะในการเฝ้า
ใช่แล้วไม่ประมาท
เฝ้าระวัง
ระวัง
เราต้องไม่ประมาท
อืม
เกิดจริงกลับมาเกินสิบเปอร์เซ็นต์มันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
เราต้องอยู่ได้โดยไม่มีอินเทอร์เน็ต
โอเค
อา เตรียมการไว้
ใช้คือปรัชญาเลยเหมือนเราไปอยู่เขาใหญ่แล้วเก็บตัวซ่อนตัวอยู่สักเดือนหนึ่ง
อ่า
ทำไงที่เราอยู่ได้ไม่ออกไปไหนเลยนะอยู่บ้านตลอดอย่างเงี้ย
ติดต่อใครไม่ได้
อืม ก็ไม่ต้องตื่น
<laughs> ค่ะ
ตื่นตูมเกินไปนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสัก
ไม่ต้องตื่นตูมแต่ว่าต้องเตรียมพร้อมนะไม่ประมาท
ค่ะ
ต้องไม่ประมาท
ต้องไม่ประมาทอย่าไปคิดว่าโอ๊ยคงไม่เกิดหรอกนี่อย่าอย่าคิดอย่างนั้นนะ
ได้ค่ะ
นะคะก็เป็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
นะโอเค
ขอบพระคุณอาจารย์ปริญญาด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าดีจ้าเจอหน้าคราวหน้าจ้าจ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ